เราปีนี้นะครับเจ้าภาพใหญ่นะครับ คุณ ประสงค์อิ่มใจนะครับ เจ้าของ สี่ยักษ์รีสอร์ทนะครับ หรือที่รู้ๆกันนะครับเสียสงนะครับ ครับปีนี้ท่านเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับทอดกฐินวัดเกาะกระทิงของเรานะครับ
วันนี้ก็เป็นงานกฐินนะคะที่วัดเกาะกระทิง
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
คุณตาทำขนมจีนบ่
ผู้ที่ มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะครับร่วม
ขนม ขนมลาว
นะครับ
แต่ไปหาประเทศจีนไม่มีนะ
เป็นเจ้าภาพทอดกฐินวัดของเราปีนี้นะครับ
ขนมจีนน่ะ ไปหาประเทศจีนไม่มีนะคะ
ยัง น้ำขึ้นนะ ครับ ครับสำหรับ รถนะครับสำหรับรถปิกอัพที่นำของที่จะมาตั้งโรงทานนะครับเมื่อท่าน ยกของท่านลงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอให้นำรถ ออกไปจอดไว้ข้างนอกนะครับเพื่อ ความ
นี่คุณยาย
เพื่อว่าจะไม่ได้ติดขัดนะครับในการ
มาทำโรงทานนะคะ ขอให้ได้บุญเยอะๆพกทรัพย์เยอะ
ครับ
ขนมจีนกับขนมแห้ง
ๆขนมจีนขนมแห้ง
สำหรับ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับที่มาจัดระเบียบ นะครับที่จะให้จอดรถนะครับก็ยังไม่เห็นมานะครับ ครับ
กำลังเตรียมนะคะ
โอ้ยผู้ชายเอา
ครับสำหรับ
โอ้ย คุณยายสวยจังวันนี้นั่น
รายชื่อนะครับผู้ที่มาร่วมทำบุญ
มาทำบุญนะคะ
นะครับกฐิน วัดของเราปีนี้นะครับ
นั่น ดูเจ้าของมั่งหรือยัง
ครับนายปราณี
ดูเจ้าของมั่งหรือยัง
นางมีพร้อมครอบครัวนะครับน้ำดื่ม วิตามินบี
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดขนมปังมาอยู่แต่เฮ็ดบ่ทันก็เลย
สองแพ็คนะครับมะพร้าว 5 ทลาย
อบพอได้มาทำบุญ
นะครับกล้วย4เครือ
ดีแล้วเดี๋ยวมาร่วมก็ดีหลายแล้ว
ครับและก็ปัจจัยอีก200 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
กำลังเตรียมของทำโรงทาน
ครับ คุณคำพันธ์คงนาคนะครับ พร้อมครอบครัว200 บาทนะครับ ครับแม่สมหมายคงนาคหมอน2ลูกปัจจัย200 บาทนะครับ ครับ
เนี่ยค่ะ
แม่สมนึก
แม่สมนึก
แม่เริ่มมาพร้อมกันแล้วแม่
ป้าเนิม วันที่เกต ที่บรรยากาศในงานนะคะ ตกแต่งด้วยธงตุง นี่คือขนมคุณยาย อันนี้สาวเสิร์ฟ คุณตาวันนี้คุณตาหล่อมากเลย สาวบี้ก็สวยมากเลยวันนี้ วันได้บุญก็เลยสวยสวยใหญ่เลย นี่นะคะ สำหรับให้ทานนะคะ พระพุทธองค์เพิ่นว่าให้จนมือซุ่มไปเบิดให้ทานนั่น เพิ่นบ่ให้กี่ที ให้จนมือชุ่มเพิ่นว่า
อันนี้ ไปวัด
อันนี้ให้พระติ โอ้เอามาหลายอยู่
ยังอีกนิดนึงเอามาหลายอยู่
อืม
ครับก็ ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้อง ชาว บ้านเกาะกระทิงและพี่น้องเจ้าภาพ
วานก็ไม่ได้ไปแห่ อันต้นน้ำเขา
กฐินสามัคคี
พอจะไปผัดฝนตกซ้ำ
ที่มาจาก
ฝนตกพอดีว่า
ก็เลยฝนเศร้าก็เลยไปเอาเงินไปเสียบแล้วมาซ้ำเขาก็พากันเต้นอยู่หั่น
จังหวัดต่างๆนะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นวัน
เปียกฝนว่าซั่น
ทอดกฐินสามัคคีนะครับที่วัดบ้านเกาะกระทิงของเรา ครับขอ เรียนประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องที่ทำโรงทานนะครับ จะทำสำรับกับข้าวถวายคุณเจ้านะครับก็เตรียมไว้เลยนะครับ
นี่นะคะ
เป็นชุดเป็นชุดไว้เพราะวันนี้ พระคุณเจ้า ไม่ขึ้นบิณฑบาตนะครับ
ประธาน
โรงทานของทุกโรงที่มาถึงแล้วนะครับ
กฐิน
ก็เตรียม
เสียสงฆ์
สำรับกับข้าวไว้นะครับ เพื่อถวายพระคุณเจ้า ก็หลังจากพระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าสู่พิธีการทอดกฐินสามัคคี นะครับ
มีการตกแต่งเหมือนทางอีสานหรือว่าทางเหนือเลยนะคะ มีธงตุง ดูบริเวณรอบๆนะคะ ลายตาหน่อยนะคะ วันนี้มีอะไรมาทำทาน โอ้ไก่ทอดอร่อยเหมือนเดิม ร้านนี้เป็นข้าวผัดเหรอคะข้าวผัดอเมริกัน
อันนั้นก็ได้หมู
ข้าวผัดหมูกระเทียมนะคะ
บอกเจ๊แปด
นี่ทำโรงทานนะคะ
แปด เออ ไม่ใช่ได้จับแบบเป็นถ้วยเป็นถ้วย
ครับ
ยังไม่มาอีกเยอะเลย
ก็ กฐินสามัคคีของเราปีนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพ ซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับที่ ตั้งกองกฐินเป็นต้นใหญ่ที่มาร่วมทอดกฐินในเดือนนี้ นะครับ ก็คือ คุณประสงค์อิ่มใจนะครับ และคุณ มนทิพย์
อะไรคะคุณยาย
อิ่มใจนะครับ
จักพอกับมิทันหูจัก
คุณยายรีสอร์ทพี่น้องก็คงจะพอรู้จักกันดีปีนี้ท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ที่โพดบ่
ท่านเป็นเจ้าภาพนะครับ กฐินสามัคคีบ้านของเรานะครับ
ไป
เห็นแล้วพวกเราชาวเกาะกระทิงก็
ไม่ยอมละออกบ่
รู้สึกว่า
ค่อยไว้นากุฏิสี่
ปลาบปลื้มยินดีนะครับ ที่ท่านได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีของเราในปี
จัก เอาไปไว้ทางผู
ต่อได้แหละตะลึก
นี้
มีต่อได้
มีว่าเฮาข้างนั้นได้บ่
ครับเรียนนะครับเรียน ให้ทราบนะครับโรงทานทุกโรง นะครับโรงทานทุกโรง สำหรับกับข้าวเตรียมไว้เอาเข้าข้างในเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้นั้น ไม่ได้ใส่บาตรนะครับ
ขอลงคลิปก่อนนะคะ
ไม่ได้ใส่บาตรก็จะ